ครับหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญนั้นชี้ขาดนะครับว่าการเลือกตั้งนั้นสามารถที่จะเลื่อนได้ก็ทำให้กกต.นะครับมีการเรียกประชุมในช่วงของบ่ายวันนี้นะครับขณะเดียวกันนะครับทางฝั่งของรัฐบาลเนี่ยซึ่งถือว่าเป็นฐานะหนึ่งนะครับที่ต้องรับผิดชอบต่อการปฏิบัติตามมติของศาลรัฐธรรมนูญนั้นในที่นี้ฮะเราจะมาดูว่าฝั่งรัฐบาลนั้นจะมีท่าทีอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราจะไปสอบถามกันที่ท่านวราเทพรัตนากรนะครับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีซึ่งอยู่ในสายกับผมแล้วนะครับสวัสดีครับท่านวราเทพครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับท่านวราเทพฮะเมื่อวานนี้เนี่ยนะฮะศาลรัฐธรรมนูญก็มีคำวินิจฉัยออกมานะครับหนึ่งเลยเนี่ย เหนือความคาดหมายของท่านหรือไม่นะครับและก็2เนี่ยรู้สึกอย่างไรที่มติของศาลในครั้งนี้ดันไปสอดคล้องกับข้อความใน Facebook ของนายสมชัยศรีสุทธิยากรนะฮะท่านฮะ
ถามว่าเหนือความคาดหมายหรือไม่ก็ไม่เชิงว่าจะเหนือความคาดหมายนะครับ เพราะว่า แนวทางที่ทาง กกต.ได้ค่อนข้างที่จะมีความเห็นมาทางอยากให้มีการกำหนดวันเลือกตั้งใหม่เนี่ยมาโดยตลอด
ครับ
แล้วก็ไปยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญก็คิดว่า ควรจะมีทางออกเพื่อตามข้อเรียกร้องของกกต.เนี่ย
ครับ
ก็น่าจะเป็นไปในลักษณะซึ่ง บอกได้เลยนะครับว่าเราก็ค่อนข้างที่จะ ยังไม่มั่นใจว่าคำวินิจฉัยที่ศาลรัฐธรรมนูญออกมาเมื่อวานนี้นะครับ
ครับ
เป็นคำวินิจฉัยในเชิงแนะนำหรือคำวินิจฉัยในเชิงที่จะต้องดำเนินการ เพราะว่าดูแล้วก็ยังไม่เห็นตัวบทกฎหมายมาตราใดของรัฐธรรมนูญว่า ให้ทำได้ในลักษณะใดนะครับเหมือนกับเป็นการ
ครับ
วินิจฉัยลักษณะกว้างๆอย่างที่ปรากฏเป็นข่าวนะครับว่าถ้าหากมีการเกิดเหตุก็สามารถเลื่อน หรือเลือกตั้งกันใหม่ได้กำหนดวันเลือกตั้งกันใหม่ได้ แต่ว่าไม่ได้บอก มาตราใดที่จะให้อำนาจไว้ แล้วก็ไม่ได้บอกว่าต้องดำเนินการหรือต้องทำลักษณะคล้ายๆกับเป็นคำวินิจฉัยค่อนข้างจะ เป็นคำแนะนำเสียมากกว่านะครับแต่อย่างไรก็ตามก็จะต้อง
ครับ
หารือกันก่อนนะครับในแง่ข้อกฎหมายให้ชัดเจน เพราะฉะนั้นถามว่าเหนือความคาดหมายไหมก็ไม่ค่อยเหนือความคาดหมายเท่าไหร่นะครับ
อืม ครับ
ส่วนสอดคล้องกับกกต.หรือไม่ผมคิดว่า ก็ ลำดับเหตุการณ์ที่ผ่านมาก็คงจะได้เห็นนะครับผมพูดถึงกกต.ไม่ได้มติกกต.ทั้งหมดนะครับ แต่ว่า
ครับ
มีมุมมองซึ่งหลายๆฝ่ายก็คงจะได้เห็นว่าความพยายามในการจัดการเลือกตั้งที่ผ่านมากับการที่เป็นห่วงการเลือกตั้งว่าจะมีปัญหาเนี่ย ดูเหมือนว่าการเป็นห่วงการเลือกตั้งว่าจะมีปัญหาเนี่ย อาจจะมากกว่าการที่พยายามแก้ไขหรือว่าการจัดการเลือกตั้งออกไป แต่ทั้งนี้ก็เคารพในการทำหน้าที่ของกกต.นะครับแต่ผมว่าทั้งหมดนั้นเนี่ย
ครับ
มีสายตาของประชาชนจับตามองอยู่กับการทำหน้าที่ เพราะฉะนั้นการวิพากษ์วิจารณ์หรือว่าการตัดสินว่ามีความเหมาะสมไม่เหมาะสมอย่างไรเนี่ยอยู่ที่สายตาของพี่น้องประชาชนจะเป็นผู้มองครับ
ครับแต่ว่าวันนี้เองนะฮะทางด้านของกกต.เขาจะมีการประชุมกันในช่วงบ่ายๆนะครับแล้วถ้าสมมุติว่ากกต.นั้นมีมติให้เลื่อนการเลือกตั้งออกไปทีนี้ท่าทีของรัฐบาลจะยอมรับในจุดนี้ไหมครับ
มติให้เลื่อนการเลือกตั้งออกไปเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีไปแล้วมั้งครับในส่วนของกกต.เพราะว่า
ครับ
มิฉะนั้นกกต.ก็คงจะ ไม่ไปร้องขอให้ ศาลรัฐธรรมนูญท่านวินิจฉัยนะครับเพราะว่า
ครับ
เข้าใจว่าเดินในทางนี้มาตลอด
อืม
แต่ว่าสำหรับการเลือกตั้งล่วงหน้ามั้งครับที่ว่า จะพิจารณาอย่างไรเนื่องจากว่า มันมีประเด็นว่า ถ้าหากพระราชกฤษฎีกาฉบับปัจจุบันนี้นะครับ ยังดำเนินการอยู่ วันที่2มีการเลือกตั้งทั่วไป
ครับ
การจัดการเลือกตั้งก็ยังหยุดลงไม่ได้นะครับการเลือกตั้งวันที่26เป็นการเลือกตั้งล่วงหน้าในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับ
ครับ
กกต.ได้กำหนดนัดหมายไว้แล้ว ก็ขึ้นอยู่กับอำนาจการตัดสินใจของกกต.ว่ากกต.จะทำอย่างไร
อืมฮะ
เพราะเรื่องการจัดการเลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องในส่วนที่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลนะครับ
ครับก็
ส่วนที่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลก็คือในเรื่องของการที่เป็นผู้รักษาการตามพระราชกฤษฎีกา
ครับ
ดังนั้น ในวันพรุ่งนี้เนี่ย กกต.คงจะต้องหารือกันว่ากกต.จะพิจารณาอย่างไรนะครับ
ครับก็คือในมุมมองของคุณวราเทพนั้นมองว่าในวันพรุ่งนี้น่าจะมีการเลือกตั้งล่วงหน้านะฮะรัฐบาลจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในประเด็นตรงนี้นะครับ ที่
ผมมองอย่างนั้นนะครับเพราะว่า
ครับ
คนที่ไปใช้สิทธิ์ไว้แล้วเนี่ยนะครับเขาก็ยังมีสิทธิ์ตามกฎหมายเขาอยู่แล้วก็ยังไม่มีกฎหมายใดว่ามีการยกเลิกการเลือกตั้ง วันที่2ออกไปเพราะพระราชกฤษฎีกา ที่บอกว่าจะมีการกำหนดใหม่ก็ยังไม่ได้มีการกำหนดขึ้นแล้วการหารือของกกต.กับรัฐบาลก็ยังไม่ได้เป็นข้อยุติ
ครับ ครับ
ว่าจะต้องปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัตินะครับเพราะว่าคำวินิจฉัยของศาลนั้นท่านบอกเพียงแต่ว่าสามารถเลื่อนออกไปได้คำว่าสามารถกำหนดวันเลือกตั้งใหม่หรือเลื่อนออกไปได้นั้นไม่ใช่หมายความว่า
ฮะ
ต้องเลื่อนออกไปอย่างแน่นอนเด็ดขาดนะครับ
ครับเอ๊ะในบทสัมภาษณ์ของท่านวราเทพนะฮะหรือของหลายๆผู้เชี่ยวชาญนะครับเขาได้ตั้งคำถามว่าการที่ศาลบอกว่าสามารถเลื่อนการเลือกตั้งออกไปได้เนี่ยมันใช้ตัวบท กฎหมายตรงไหนนะฮะเพราะว่ามันจะเป็นการขัดต่อมาตรา108หรือเปล่านะครับแม้กระทั่งทางด้านของเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาก็ออกมาพูดถึงประเด็นนี้เช่นเดียวกันท่านวราเทพมีความเห็นอย่างไรฮะ
ครับก็ยืนยันกันมาโดยตลอดในทางของฝ่ายที่มีความเห็นว่าการเลือกตั้งหลังจากยุบสภาแล้วจะต้องมีพระราชกฤษฎีกาให้เกิดขึ้นภายใน60วันนะครับ
ครับ
ไม่น้อยกว่า45แต่ไม่เกิน60แล้วก็ได้ออกไปแล้วแล้วก็ประกาศใช้แล้วแล้วกระบวนการเลือกตั้งก็เดินหน้าอยู่นะครับเพราะฉะนั้นการที่จะมีการกำหนดวันเลือกตั้งใหม่เนี่ยอย่างที่เรียนนะครับว่า มันไม่เคยเกิดมาก่อนในปี 49 เนี่ยที่มีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญประกอบมาเนี่ยนะครับว่าเทียบเคียงกับปี
ครับ
49 ก็คงจะต้องดูว่าปี 49 นั้น มีข้อแตกต่างกันอย่างไรหรือไม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปี 2549 การเลือกตั้งวันที่ 2 เมษายนเนี่ย ได้มีการเลือกตั้งไปแล้วนะครับ
ครับ
ไม่ได้มีการที่ยังไม่เกิดการเลือกตั้งอย่างเช่นในปัจจุบันนี้มีการเลือกตั้งไปแล้วแล้วหลังจากการเลือกตั้งไปแล้วก็เป็นเรื่องของกกต.ในขณะนั้นที่ถูกศาล มีคำพิพากษาว่าจัดการเลือกตั้งโดยผิด ขั้นตอนหรืออย่างไรก็ตามในลักษณะของการหันคูหานะครับ
ครับ
ดังนั้นก็ยกเลิกหรือการเลือกตั้งอันนั้นเป็นโมฆะจึงได้เกิดการกำหนดการเลือกตั้งใหม่ขึ้น แต่ในปัจจุบันนี้ยังไม่ได้มีการเกิดเหตุการณ์ในลักษณะเช่นเดียวกับปี
อืม
49 ว่าการเลือกตั้งนั้นเป็นโมฆะ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นการเทียบเคียงก็ ค่อนข้างที่จะน่าจะแตกต่างแต่ยังไงก็ตาม ขณะนี้ในฝ่ายกฎหมายของรัฐบาลเราก็พยายามมองในแง่ของการที่จะทำอย่างไร ในคำวินิจฉัยที่ศาลออกมานะครับแล้วก็จะรอการหารือกับกกต.
ครับ
ที่ได้มีการเตรียมการนัดหมายกันไว้แล้วครับ
ครับท่านวราเทพเคยบอกว่าตอนนี้กำลังรอกกต.ให้ทำหนังสือแจ้งมาอย่างเป็นทางการใช่ไหมครับแล้วตอนนี้เขามีการแจ้งมาบ้างหรือยังครับ
เท่าที่ทราบท่านรองนายกพงเทพซึ่งได้รับมอบหมายเป็นการประสานกับท่านคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับเพียงท่านเดียวขณะนี้ท่านแจ้งว่าได้มีการประสานนะครับจากท่านประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับ
ครับ ครับ
ขอเน้นนะครับว่าท่านพงเทพยืนยันว่าต้องเป็นเรื่องที่ประสานโดยคณะกรรมการการเลือกตั้งไม่ใช่ท่านใดท่านหนึ่งหรือว่าหลายๆท่านนะครับเพราะจะเกิดการสับสน
ครับ
ก็คงจะต้องเป็นประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งซึ่งเป็นตัวแทนของกรรมการการเลือกตั้งทั้งหมด
อืม
ประสานมาแล้วว่าจะมีการนัดหมายเบื้องต้นในวันอังคารนะครับที่ 27 ที่จะถึงนี้ครับ
ครับ ท่านวราเทพเนี่ยเคยพูดแล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีเงื่อนไขหนึ่งนะฮะที่บอกว่าถ้าจะเลื่อนการเลือกตั้งจริงๆเนี่ยต้องเป็นไปโดยที่ทางด้านของการชุมนุมนั้นต้องกลับมาสงบก็คือว่าไม่มีการชุมนุมต่อไปตรงนี้ยืนยันใช่ไหมฮะ
ผมต้องอธิบายอย่างนี้ครับว่า เหตุของการที่บอกว่าจะกำหนดวันเลือกตั้งใหม่ หรือจะเลื่อนการเลือกตั้งก็ตามเนี่ยนะครับ ก็มาจากการมองว่ามันมีปัญหาความขัดแย้งมันมีการบอยคอตหรือไม่ลงสมัครรับเลือกตั้งมีการไปขัดขวางการรับสมัครและก็การจะขัดขวางการลงคะแนน จึงเกิดการที่ไปขอให้มีการกำหนดวันเลือกตั้งใหม่หรือเลื่อนการเลือกตั้ง
ครับ
ดังนั้นถ้าเหตุในการที่เกิดปัญหา ก็ยังมีอยู่หรืออาจจะมีอยู่ การเลื่อนการเลือกตั้งหรือกำหนดการเลือกตั้งใหม่ก็ไม่มีประโยชน์อันใดที่จะต้องทำถูกไหมครับถ้าหากกำหนดวันเลือกตั้งใหม่แล้วยังมีเหตุอยู่ไม่ว่าจะเป็นการชุมนุมคัดค้าน
ครับ
การ เลือกตั้งหรือการรับสมัครใหม่ก็ตามหรือมีพรรคบางพรรคการเมืองไม่ลงสมัครรับเลือกตั้งแล้วก็ไปทำให้เกิดการ ขัดขวางการเลือกตั้ง การเลื่อนการเลือกตั้งออกไปหรือกำหนดเลือกตั้งใหม่ก็ไม่มีประโยชน์ใดๆ
ครับ
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วเงื่อนไขที่ผมได้พูดไปเนี่ยก็น่าจะสมเหตุสมผลว่าการจะเลื่อนหรือกำหนดการเลือกตั้งใหม่ก็จะต้องขจัดปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบันให้หมดไปเสียก่อนครับ
ครับในมุมมองของท่านวราเทพครับท่านวราเทพมองว่ากกต.เนี่ยจะสามารถเข้าไปคุยกับม็อบประชาธิปัตย์ได้หรือไม่ฮะแล้วก็ถ้าเกิดว่าทำได้หรือทำไม่ได้เนี่ยมันสามารถที่จะมีการฟ้องร้องกันได้ไหมครับ
คือจะไปคุยแล้วจะเป็นผลสรุปได้หรือไม่เนี่ยก็คงจะต้องให้ท่านกกต.ได้ใช้ความสามารถในการไปพิจารณาดำเนินการนะครับเพราะว่าขณะนี้ดูเหมือนว่าถ้าหากว่ารัฐบาลจะเป็นผู้ไปคุยเจรจาเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เขายืนยันมาตลอดว่าไม่เจรจาแม้กระทั่งรัฐบาลพยายามที่จะจัดกิจกรรมให้มีส่วนร่วมทุกพรรคการเมือง พรรคการเมืองฝ่ายค้านที่ไม่ลงเลือกตั้งก็ปฏิเสธบอกว่าถ้ารัฐบาลจัดรัฐบาลไม่มีความชอบธรรมคือปฏิเสธทุก ประเด็นดังนั้นผมคิดว่าคนที่จะทำให้เรื่อง ในการที่จะทุกอย่างสงบลงได้หรือว่าเดินหน้าไปได้เนี่ยก็ต้องเป็นเรื่องที่กกต.เพราะกกต.เป็นผู้ที่จะ มาขอร้องให้มีการกำหนดการเลือกตั้งใหม่ ส่วนผลจะเป็นอย่างไรเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าเท่าที่ดูท่าทีโดยเฉพาะผู้ชุมนุมกกปส.ก็ไม่ได้เห็นด้วยว่าถึงแม้จะกำหนดวันเลือกตั้งใหม่ไปหรือเลื่อนการเลือกตั้งออกไปอีกก็ไม่เป็นที่พอใจนะครับ
ครับ ครับนะฮะสรุปคร่าวๆครับก็คือประเด็นหนึ่งในเรื่องของการเลื่อนการเลือกตั้งถ้าดูในข้อกฎหมายแล้วก็ยังหาคำตอบไม่ได้ชัดเจนว่าจะใช้กฎหมายบทบัญญัติตรงไหนนะครับขณะเดียวกันในเรื่องของ รัฐท่าทีของรัฐบาลเองก็ยืนยันว่าถ้าจะพิจารณาที่จะเลื่อนการเลือกตั้งแล้วก็อยากให้บ้านเมืองมันสงบสุขก่อนแล้วก็มาคุยกันที่จะเลื่อนการเลือกตั้งตรงนี้ถูกต้องนะครับท่านวราเทพครับ
ครับก็นิดเดียวครับบอกว่าการเลื่อนการเลือกตั้งหรือกำหนดเลือกตั้งใหม่ก็สามารถที่จะต้องบอกได้ว่าจะไม่มีปัญหาเหมือนที่กำลังคิดว่าจะเกิดปัญหาในปัจจุบันการเลือกตั้งก็ต้องเป็นการเลือกตั้งที่สงบเรียบร้อยแล้วก็ได้การเลือกตั้งที่สมบูรณ์ตามกฎหมายนะครับ
ครับ ครับผมเอาละครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านวราเทพนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับ